สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัว สองมื้อแล้วพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลังจากไปซิดเบ็ดปลากดให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชม เข้ามาติดตามเพิ่ม เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณ 1,900 คนติดตามแล้วพี่น้อง เอา อยากให้พี่น้องเบิ่งแยงกันไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ หาลางมื้อก็สองมื้อ หาลางมื้อก็มื้อหนึ่ง หาลางเทื่อก็สามมื้อ จั่งสิได้ลงคลิป จั่งสิเอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้แม่ยายจื้นอยู่ไสวะติ มื้อนี้แม่ยายจื้นมาทางอำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด มาอีหยังพี่น้อง มื้อนี้แม่ยายจื้นมาขายน้ำปลาร้าปรุงรสแซ่บนัวตรายายจื้น รอถ่าเครื่องเสียงจักวางจักคราว เพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องเสียงเพิ่นยังบ่ทันมา รถก็จอดไว้ทางนอกพี้ล่ะพี่น้อง แต่งหน้าแต่งตาอยู่ทางนอก เดี๋ยวนี้ก็เลยว่าบ่ทันได้เข้าไปทางในงาน พู้นอยู่พู้น ถ่าเครื่องเสียงจักคราว จักหน่อยก็สิไปนั่งอยู่พู้นล่ะพี่น้อง เพิ่นมีพัดลมให้อยู่ ฮ้อนฮ้อน อากาศฮ้อน หว่างหนึ่งหั้นพายุมา แม่ยายจื้นก็ได้ยกเลิกกันไป ตอนนั้นก็อยู่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ว่าสิมาทางอำเภอนาดูน แต่ว่าบัดนี้ โอ้ย พายุมันมาติละ มันลมถึงฝน ก็เลยได้ยกเลิกกันไปสองสามมื้อ แม่ยายจื้นก็เลยว่าไปซิดเบ็ดปลากด พี่น้องก็เห็นแล้วล่ะ องค์หนึ่งหั้นได้หรือบ่ได้ ได้ 13 กิโลพี่น้อง ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้น แม่ยายจื้นก็เลยหาเลาะหาแหล่งมาทางจังหวัดร้อยเอ็ด หรือว่ามีฝายมีหยังอยู่ทางพี้กะ แม่ยายจื้นก็สิสืบหา เพราะว่ามีสายรายงานอยู่ บ่ว่าสิเป็นทางไอ้ทิดแว่ หรือว่าสิเป็นทางพี่ชาติ ฮู้จักกับเขาเจ้า โทรหากัน บอกว่าฝายนั่นโตน ฝายนี่ไหล ฝายนั่นกิน ฝายนี่อย่าไป เพิ่นก็บอกกันอยู่ตลอด แม่ยายจื้นก็เลยว่า โอ้ย มาเฮ็ดการเฮ็ดงาน เอาเบ็ดมานำตั๊วพี่น้อง เอาเบ็ดซิดมานำ กับผู้แล้วอุปกรณ์ เหยื่อจักสิสู้เพิ่นได้บ่บุ เพราะว่าทางนี้เหยื่อเขาเจ้าดีอีหลีเด้พี่น้อง กินเหยื่อใดกินเหยื่อนั่น แม่ยายจื้นมาทางพี้ มาทางอำเภอปทุมรัตต์ เพราะว่ามาซอย ซอยไส ซอยหยังวะติ ซอยบ่าวกาดำ พี่น้อง ทางอำเภอปทุมรัตต์ พี่น้องทางจังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องก็สิฮู้อยู่ดอกติเนาะว่าเดี๋ยวนี้น่ะ บ่าวกาดำเพิ่นเป็นตัวแทนจำหน่าย บ่าวกาดำเพิ่นเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำปลาร้าปรุงรสแซ่บนัวตรายายจื้น เพิ่นเอามาขายทางพี้ แม่ยายจื้นก็เลยมาเปิดตลาดให้เพิ่นซั่นดอกว่า บ่ว่าสิเป็นทางอำเภอปทุมรัตต์แน่ อำเภอนาดูนแน่ ตกไปทางพุ้น ทางศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โอ้ย เพิ่นเอาไปลงเบิด พี่น้องคันสนอกสนใจก็สั่งซื้อได้เด้อ หรือว่าสิโทรมาหาแม่ยายจื้นก็ได้ แม่ยายจื้นก็สิบอกเบอร์โทรเพิ่น คือเดี๋ยวนี้แม่ยายจื้นก็ได้เบอร์โทรเพิ่นมาแล้วล่ะ อยู่ในเครื่อง เบอร์โทรเพิ่นเด้อ เดี๋ยวสิบอกให้พี่น้อง คันต้องการน้ำปลาร้าเขตทางจังหวัดร้อยเอ็ด ทางอำเภอปทุมรัฐ หรือว่าใกล้เคียง พี่น้องก็อย่าลืมเด้อ โทรเอาเบอร์โทร 081 184 4796 เด้อพี่น้องเด้อ 081 184 4796 เด้อ เบอร์ของบ่าวกาดำเพิ่น เพิ่นก็สิได้จัดส่งให้พี่น้องผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล หรือว่าผู้อยู่ใกล้ก็โทรไปถามว่าเดี๋ยวนี้อยู่บ้านหยัง อำเภอใด ตำบลใด พอสิแล่นมาหาเพิ่น เพิ่นสินัดไปเอาน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตรายายจื้นเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องได้อยู่ได้กินเบิดสู่ผู้สู่คน คือมื้อนี้แม่ยายจื้นได้มาโปรโมทหรือว่ามาเปิดบูธทางจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา บ่ว่าสิเป็นสารคามแน่ สุรินทร์แน่ โอ้ย หาอยู่หากินพี่น้องซอยกันไป ตัวแทนจำหน่ายแม่ยายจื้นกะอยู่ทางพี้ละ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ผู้เพิ่นเข้ามาติดตาม ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนั่นคลิปนี้ เดี๋ยวแม่ยายจื้นสิพาไปเบิ่งบูธน้ำปลาร้าเป็นจั่งใด แม่ยายจื้นสิย่างไป แล้วก็ให้พี่น้องเบิ่ง มันอาจอยู่ไกลนะพี่น้อง เพราะว่าหัวก็เปิดตลาด เพราะว่ายังบ่ทันได้มา ยังบ่ทันได้มาเป็นทางการทางพี้ หาหม่องหาบ่อนอยู่ ผู้เพิ่นมาซื้อกับข้าวกับปลา ผู้เพิ่นมาซื้อแนวอยู่แนวกิน เป็นตลาดนัด ก็สิได้สนับสนุนน้ำปลาร้าไปกินเด้อแม่ใหญ่จื้นขอบอกเด้อ มาพี่น้อง บาดนี้แม่ใหญ่จื้นสิพาย่างเลาะ ย่างมาทางอำเภอปทุมรัฐ เบิ่งพี่น้องผู้เพิ่นสิมาจับจ่ายใช้สอย บูธของเฮาก็ตั้งอยู่นอกพี้ล่ะพี่น้อง ทางไปทางมาทางออก เขาเอิ้นว่า ดักเอาเลย สวัสดีจ้า สวัสดี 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 แฟนคลับแฟนเพลงทางช่องยายจื้นแซ่บนัวแน่ บ่าวกาดำ
ครับ ครับ เทวดา
เทวดาท่าจะบ้อง
เทวดาท่าจะบ้อง
เจ้าจะเกินไปเด้อ ขอถ่ายนำเจ้าเนี่ย
จ้า เดี๋ยวจังถ่าย
ขอติดตามเจ้า ขอติดตามเจ้าดีๆ
ถ่ายแล้วอย่าลืมซื้อน้ำปลาร้าเด้อ
เรากำลังมาต่ออยู่นี่แหละ
จ้า โอ้ย ดีอกดีใจ พี่น้อง นี่บูธน้ำปลาร้ายายจื้น
น้ำปลาร้ายายจื้น
ทีแรกว่าสิเข้าไปทางใน เขาจองก่อน จองที่ไว้เบิดแล้ว เจ้าของมาลา เฮามาดักเอาทางออกทางเข้า
เออ ดักเอา
ซ้ำดักเอา เอาไส้มาดักเอา เออ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา ต้องเอาขวดหนึ่งละ มื้อนี้แม่ยายจื้นเอามาขาย
ครับ
โอ้ย บ่เป็นธรรมดา ทางจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอ
ปทุมรัฐ
ปทุมรัฐของเฮา เดี๋ยวจักหน่อยกะ พี่น้องเพิ่นกะสิมาซื้อสิ่งซื้อของ ซื้อแนวอยู่แนวกิน เพิ่นกะเลยมีทางออกทางเข้าทางเดียว
มีทางออกทางเข้าทางเดียว
เออ
แต่ทางพุ่นเขาจะปิด
โอ้ แม่นแม่น ครับ แม่น เพิ่นก็สิมาซื้อกับข้าวกับปลากับน้ำกับท่า
เอา
เอามาถ่าย
เดี๋ยวแพ็คหนึ่งบ่
ครับ
เอาจะถ่ายขอได้ไหม
ครับ แฟนคลับ แฟนเพลงเพิ่นอยากถ่ายรูปนำแม่
มาเด้อ มาเบิ่งลิงเด้อ มาเบิ่ง
ตามเราดียังไง
เอาถ่ายรูป
เอาน้ำปลาร้าขึ้นแน่ๆ เลย เอาเท่าไหร่ เอาน้ำปลาร้า เอา
เออ เพิ่นสิเหมาเป็นแพ็ค
อันยายจื้นเอาสิมาด้านหน้าซะ มาด้านหน้า
เออ ด้านหน้าเลย เอา เพิ่นสิเหมาเป็นแพ็ค
โอเคครับ โอ้
ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่แพงเลยแม่ เอา ต้องเอาเป็นแพ็ค อยู่บ้านขายของบ่
ซื้อกินประจำ
เออ
นั่น
ของแซ่บของนัว
ซื้อน้ำปลาร้ายายจื้นนี่บ่เออ
นั่น
นั่นแหละ นั่นแหละ บาดนี้สิได้เอาไป
เอาผ้าขนหนูบ่ คือสิหนาวแฮงเนาะ สามโตสี่โตนั่น
จ้ะ มืออย่าบังกล้องเด้อ เดี๋ยวนี้ข้อยถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เออ ถ่ายคลิปยูทูบให้พี่น้องได้เบิ่งทางช่องยายจื้นแซ่บนัว เอา ฝากพี่ฝากน้อง ให้ได้ฮู้จัก ให้ได้เห็น พี่น้องทางร้อยเอ็ด พี่น้องทางอำเภอปทุมรัฐแน่ เกษตรวิสัยแน่ สุวรรณภูมิแน่ ใกล้ๆ หม่องใดไปเอา โทรไปหานำบ่าวกาดำเพิ่น เพิ่นสิเอาไปฮอดหม่องฮอดบ่อน ส่งก็ได้ หรือว่าแวะไปหา แวะไปหาอยู่
เทวดานำแน่
เทวดา เออ เป็นจังซั่นตัว
พี่น้องครับ
สามบ่าว
ถามหาบ่าวกาดำมา โอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวได้จักนาทีแล้ว
ได้เยอะแล้วค่ะ
จ้ะ เพราะว่ายายจื้นถ่ายไว้ประมาณหลายนาทีอยู่ นี่แหละพี่น้อง เป็นบูธ บ่ว่าสิเป็นฝาเขียว ฝาแดง ฝาเขียวนี่ก็สำหรับใส่ต้ม ใส่อ่อม ใส่แกง เออ ฝาแดงใส่ตำบักหุ่ง คือเพิ่นว่านั่นล่ะ เอา ขอบบุญขอบคุณอีแม่ เออ ซื้อไปไว้เฮือนไว้ซาน ซื้อไปติดบ้านติดซอง
สี่ขวด 100 ห้าขวด 100 ไปเลย
ห้าขวด 100 คือเก่าบ่เฮามื้อนี้ เอา ห้าขวด
ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ห้าขวด 100 บาท
เดี๋ยวเมียบ้านเดี๋ยวบอกหมู่ว่าเอาอีก
กดสว่าเนี่ย
บอกว่ายายจื้นมา
เออ ยายจื้นมา เดี๋ยวรอเครื่องเสียงจะเข้า
เครื่องเสียงกำลังมาอยู่
เออ เครื่องเสียงกำลังสิมา จักหน่อยเฮาก็จังมีเสียง
เสียงสุรา
เดี๋ยว อันจะฟ้าวเมือ มาเอาน้ำปลาร้าจักขวดไปไว้เฮือนกินนั่นนี่ น้ำปลาร้ายายจื้น เร็วๆ เออ บ่ว่าสิเป็นมักใส่ต้มใส่อ่อมใส่แกง หรือว่าสิเอาไปใส่ตำบักหุ่ง มา มา มาเอา มาเอาพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเครื่องเสียงมา เฮาก็จังปู เฮาก็จังปูออก ให้เขาเจ้าได้ยิน ฮ่า แม่ยายจื้นลืมผ้าเช็ดตัว ย่านได้ไปหาซื้อผ้าเช็ดตัว เอา บาดนี้ทีมงานก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย เป็นเครื่องเสียง บาดนี้ก็สิได้ใช้เสียงกันไป ให้พี่น้องได้ฮู้จัก สำหรับน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวตรายายจื้น พี่น้อง นี่เด้อ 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 อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ สั่งซื้อสั่งหา อยากได้ไป แต่อย่าลืมเบอร์โทร 081 184 4796 เด้อ พี่น้องทางจังหวัดร้อยเอ็ด ทางจังหวัดสุรินทร์ หรือว่าทางจังหวัดมหาสารคาม ใกล้ๆ ลองโทรถามเบิ่ง อยากได้น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกแซ่บนัวตรายายจื้น อยากใส่ต้มใส่อ่อมใส่แกงกะสีเขียว คันใส่ตำบักหุ่งกะสีแดง ตำมั่วตำซั่ว ขอบบุญขอบคุณอีแม่เด้อ ผู้เพิ่นได้สนับสนุนทางน้ำปลาร้า จ้า จ้า ค่าน้ำปลาร้าอันบ่นี่ ค่าน้ำปลาร้าห้าขวดบ่นี่
จ้า ห้าขวด
ค่าน้ำปลาร้าห้าขวดบ่นี่
จ้า
เอาให้ทางทีมงานเพิ่น
ให้ไผล่ะ
จ้า ครับ เอา ถือว่าคลิปนี้เฮาเบิ่งไปยาวๆ 10 กว่านาที อยากให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นว่าไปจังใดมาจังใด สำหรับพี่น้องผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้อยู่ได้กินสู่ผู้สู่คน อย่าข้ามโฆษณา สำหรับมื้อนี้ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อ เอา ให้พี่น้องถ้าติดตามต่อไปสิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้อง ถ้าติดตามชม ขอบบุญขอบคุณผู้เข้ามา ขอบบุญขอบคุณผู้เอาน้ำปลาร้าไปกิน สำหรับคลิปนี้เก็บจบไว้เนาะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปต่อไป คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า